อ่าโอเคค่ะ เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีทั้ง สิบ ท่านแรกด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ เปิดการมองเห็นนิดนึงค่ะลูกค้านะคะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกท่านมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็อัปเดตราคารถกันนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ นะคะ ท่านใดที่กำลังตามหารถรุ่นไหนอยู่นะคะ สามารถแจ้งได้เลยถ้ามีนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมนะคะ อ่านี่เพจปักหมุด ไลน์แอดของที่ร้านไว้ให้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะ สามารถกดลิงก์แอดไลน์ได้เลยนะคะ อ่า ตอนนี้รถเข้าใหม่นี่บอกเลยว่ามีแน่นๆเลยนะคะ แอบกระซิบนะว่ามีรีเวลพันร้อยเข้ามาแล้วนะคะ ขอป้ายรีเบลพันร้อยหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า ส่องยั่วๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฟ้าพามาอัปเดตนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายเพื่อนๆกันก่อนแล้วกันค่ะนะคะ อ่ะ สวัสดีทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอยู่กันที่ร้าน Thunderbike สาขาพระรามห้านะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ลูกค้าซื้อขายบิ๊กไบค์นะคะ มือสองคุณภาพดีค่ะ และราคาถูกนะคะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลย เดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันแล้วด้วยนะลูกค้านะคะ ร้านเราค่ะเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ ถึง หนึ่งทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาที่ร้านของเราค่ะ ลูกค้าสามารถ search ได้ที่หน้า Google Map ได้เลยนะคะ โดยพิมพ์คำว่า Thunderbike ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ท่านก็จะพบกับแผนที่เส้นทางมาร้านของเรานะคะ ร้านเราค่ะลูกค้ามีเว็บไซต์นะคะ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ธันเดอร์ ขีด ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม นะคะ สามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดรถราคาเงินดาวน์และราคาเงินผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ไม่ทราบเว็บไซต์ค่ะ ลูกค้าสามารถ search ได้ที่หน้า Google นะคะ โดยพิมพ์คำว่า Big Bike ค่ะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะ ท่านก็จะพบกับเว็บไซต์ของเราอยู่ที่หน้าแรกของ Google เลยค่ะ ส่งข้ามประเทศที่ร้านไม่ได้ส่งข้ามนะ จะส่งได้เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามารับรถเองได้ที่ร้านเลยนะคะ อ่าร้านเราค่ะลูกค้ามี Channel YouTube นะคะ ชื่อ Channel Thunderbike ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมอัปเดตรถเข้าใหม่ได้ทุกวันเลย พวกเราขอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้กับ Channel เราด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะลูกค้าเรามี Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งกำลังไลฟ์สดกันอยู่ณขณะนี้นะคะลูกค้าสามารถเข้าไปอัปเดตรถเข้าใหม่เนาะแล้วก็ฝากทุกท่านค่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดคำว่าติดตามนะลูกค้านะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการทราบรายละเอียดตัวรถ หรือว่าเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ของคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทาง ไลน์ Official ค่ะ หรือว่าทาง Inbox ของทางเพจได้เลยนะคะ สวยทุกคันเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าถูกใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งได้เลยนะคะอ่ะมีท่านแรกบอกว่าอยากดู ซี บี อาร์ พันงั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตฝั่งสปอร์ตพันกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ นี่เลยนะคะอ่าค่ะสปอร์ตพันค่ะลูกค้า ซี บี อาร์ พันเรามีหนึ่งคันนะคะ เป็นสีดำคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคานะคะเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้ๆเลย อีเลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเจ้า เอส พัน มีเข้ามาแล้วนะลูกค้า เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะละอ่าขออภัยค่ะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย หล่อๆทุกคันค่ะ หรือจะเป็นเจ้าพานิกาเล่แปดเก้าเก้าเราก็มีนะคะอ่าปี สองพันสิบห้า ราคาเปิดเท่ากันเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถูกใจค่ายไหนถูกใจรุ่นไหนนะคะ ลูกค้าสามารถ capture หน้าจอได้เลย เราย้อนฟิลได้เลยค่ะ ไปต่อนะคะ ลูกค้าสำหรับเจ้า อาร์ วัน กันบ้างนะคะ ตอนนี้เรามีเป็น อาร์ วัน เอ็ม ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย นะคะ หรือจะเป็นโฉมปีแรกของตัว อาร์ วัน ค่ะ ลูกค้าปี สองพันสิบสาม ราคาก็เปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีคุณเจ้ากบด้วยนะคะ รถที่ร้านตอนนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัว แซด เอ็กซ์ สิบ แซด เอ็กซ์ หก นะคะ สามารถทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดได้เลย อย่าง แซด เอ็กซ์ สิบ คันนี้ราคาก็เปิดอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ อ่า อีกหนึ่งคันค่ะ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ อ่าไล่ให้ชมกันก่อนนะคะ อีกหนึ่งคันล้อทองคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ถัดไปค่ะลูกค้าสำหรับ อาร์ หก ตอนนี้มีสองคันให้เลือกนะคะ อ่า คันแรกกันเลยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของปี สองพันสิบเก้า อีกหนึ่งคันราคาก็เปิดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า แต่ราคานี้บอกเลยว่าหล่อๆทุกคันค่ะลูกค้านะคะ หรือจะเป็นสายทัวริงเราก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะคะ ลูกค้า ตัวแรกจะเป็นตัว บี เอ็ม ค่ะ เป็น เอฟ แปดร้อย เนี่ย มาดูราคากันก่อนนะคะ นี่เลยปี สองพันสิบห้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลยค่ะ หรือจะเป็นสีขาวดำนะคะ คันนี้เดิมเป็นขาวนะลูกค้า แต่ว่าแรปสติกเกอร์มาเป็นสีดำนะคะ ลายหล่อมากนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า แซด เอ็กซ์ หก อ่ะ เดี๋ยวฟ้าพาให้ชมอีกหนึ่งรอบนะคะ มีสองคันนี้นะคะ คันล้อทองจากราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้มีกันสะบัดมาเรียบร้อยนะคะ ได้ท่อแต่งอาคาโปวิกนะคะ อ่า ส่วนคันล้อดำเลขไมล์เจ็ดร้อยแปดสิบ แปดสิบแปด กิโลราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ถูกใจรุ่นไหนทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ ไปต่อนะคะสำหรับทัวริงนะคะ เราก็จะมีตัวมันตินะคะ ลูกค้าเป็นสีแดงคันนี้นะคะ ราคาเดี๋ยวฟ้าเอาให้ชมนะ เปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์วิ่งมา หกพัน กิโลเมตรนะคะ หรือจะเป็นแนวนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับ วี เอฟ อาร์ แล้วก็มีนะ จะมีเป็นสีแดงหนึ่งคันนะคะ ลูกค้า ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า คันนี้มีกระเป๋าหลังเข้าชุดมาเลยนะคะ หรือจะเป็นนินจาพันมีปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เวอร์ซิสหกห้าศูนย์ ได้เลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้มีสีส้มนะคะ นี่ คันนี้จะมีกระเป๋าหลังมาด้วยหนึ่งใบนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นสีดำนะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะมีปี๊บมาครบเลยค่ะ ลูกค้ามีแต่งไฟสปอตไลท์มาเรียบร้อยเลย คันนี้ออกทริปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเวอร์ซิสเข้ามาใหม่หนึ่งคัน เป็น สีเขียวนะคะ เดี๋ยวฟ้าพาไปชมนะคะ อ่า อันนี้แบบ หล่อๆเพิ่งล้างออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าให้ชมราคาก่อน ราคาคันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถ เอ่อ โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จด สองพันสิบแปด นะคะ นี่เลย มีปี๊บมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้า สภาพหล่อๆเลยนะคะ หรือจะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ โซนนี้นะคะ สำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตอนนี้มีปี สองพันสิบแปด นะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า หรือจะเป็นเจ้า ทีร้อยค่ะ ตอนนี้มีหนึ่งคันนะลูกค้า เป็นสีน้ำเงินขาวนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้จุดเด่นเลยค่ะ ลูกค้าเลขไมล์ นี่เลยค่ะ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะ รอๆกันเลยนะคะ อ่า อะไรที่สนใจนะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อค่ะ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขออภัยนะคะ <laughs> ไปต่อนะคะ บูโรวาด ซี ห้าสิบ ค่ะ ลูกค้าคันนี้สีดำ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย คันนี้ก็มาสภาพแบบหล่อๆเลยนะคะ หรือจะเป็น แซด พันนะคะ โฉมเก่านะ ลูกค้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะ ราคาค่ะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบสาม นะคะ อ่า หรือจะเป็น แซด แปดร้อย ค่ะ ตอนนี้มีสีดำเข้ามาแล้วนะลูกค้านะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีท่านใดที่อยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ เดี๋ยวฟ้าขอไล่แบบคร่าวๆนะ เพราะตอนนี้มีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ลูกค้าอาจจะไล่กันไม่ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้จะมีตั้งแต่ แซด สามร้อย นะคะ ที เอ็น ที สองห้าศูนย์ นะคะ หรือจะเป็นตระกูล แซด สี่ร้อย ค่ะ นะคะ ก็มีแน่นๆเลยนะคะ ศูนย์เจ็ด อ่ะ ได้ เดี๋ยวฟ้าพาไปชมนะคะ สำหรับตัว ศูนย์เจ็ด นะคะ ตอนนี้มีปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ สำหรับคันนี้หล่อๆเหมือนกันเลยนะคะ หรือจะเป็น เอฟ แซด ศูนย์เก้า เรามี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า หรือจะเป็นตระกูล แซด เก้าร้อย ก็มีนะคะ ราคาเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพมาแต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่ารอๆของแต่งแน่นๆเลยนะคะ อ่า หรือจะเป็น อาร์ สาม นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์ สี่พัน กิโลเมตรค่ะ แซด เอ็กซ์ สิบ กับ อาร์ หก รบกวนแอดไลน์เข้ามานิดนึงนะคะ พอดีฟ้าเปิดไปตั้งแต่หน้าไลฟ์สดอย่างแรกเลยนะคะ รบกวนแอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ อ่า Triumph ก็มีแน่นๆค่ะ ตั้งแต่ Street Triple นะคะ พัตตัน อาร์ นะคะ หรือจะเป็นตัว Triumph ที ร้อย นะคะ มีแน่นเลยนะลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก ที ร้อย นะคะ นี่เลย นะคะ ราคาอย่างไมล์พันโล ราคาก็เปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่า หรือจะเป็น ที ร้อย ค่ะ ลูกค้าอีกสามคันนี่นะคะ แต่ราคามีหล่อๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะคันนี้อย่างตัวนี้ก็เลขไมล์ สองพัน กิโล ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะ หรือจะเป็น เอ่อ ไมล์หลักหมื่นขึ้นมาหน่อยค่ะลูกค้า เอาขออภัยค่ะ เจ็ดพัน โล ราคาก็เปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ละคันราคาไม่แรง ที่สำคัญค่ะ บางคันเริ่มต้นฟรีดาวก็มีนะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ นี่เลย ฟรีดาว ผ่อนได้ยาวนานถึง หกสิบ งวดด้วยนะคะ อ่า หรือจะเป็นฝั่ง Scrambler นะคะ เรามีปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวเหมือนกันเลย นี่ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า หรือจะเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี มีเข้ามาแล้วนะคะ มีสาวก เอ็กซ์ เอ ดี วี มาตามหารถกันค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้มีเข้ามาเรียบร้อยค่ะ รถเป็นรถปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อี อาร์ หก เอ็น รบกวนแอดไลน์เข้ามานิดนึงนะคะ มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวฟ้าส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ ไปต่อค่ะลูกค้า เอ็กซ์ เอ ดี วี สีแดงคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ อ่า หรือจะเป็นฝั่ง ฮาร์เลย์ ตอนนี้มีตัว คอสโบน นะคะ หนึ่งคัน ปี สองพันเก้า ค่ะ ลูกค้า ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลยนะคะ หรือจะเป็น Triumph Bobber นะคะ หรือเป็น Bobber Black เราก็มีนะคะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวย้อนไปให้ดูฝั่งสปอร์ตอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ มีลูกค้าเรียกร้องกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ฝั่งสปอร์ตตอนนี้มี อาร์ หก สองคันนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ราคาก็เปิดอยู่เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะ หรือจะเป็น แซด เอ็กซ์ หก เราก็มีนะ มีทั้งปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะคะ อย่างปี สิบเก้า ราคา สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี ยี่สิบ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ด เอ้ย ขออภัยค่ะ สามแสนเก้าพัน บาท เช่นเดียวกัน แต่คันนี้เลขไมล์น้อยนะ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปแอบไปดู จี เอส เอ็กซ์ ข้างหลังอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับ เอ่อ จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ตอนนี้มี สามพัน ให้เลือกนะคะ อ่า สีน้ำเงินคันแรกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีการสะบัดไฮเปอร์โปรมาเรียบร้อยเลยนะคะ หล่อๆกันเลยค่ะ หรือจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า หรือจะเป็นสีฟ้าคันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ราคานี้บอกเลยว่ามาหล่อๆทุกคันเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งรีเบลพันร้อยกันบ้างนะคะ สำหรับเจ้ารีเบลพันร้อยคันนี้นะคะ สีออก แดงมะเหมี่ยวไหม นะคะ สภาพค่อนข้างหล่อเลยนะคะ รถค่ะโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่ล่าสุดค่ะ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยากจะบอกว่าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี รีเบลพันร้อยนะคะ ตอนนี้พี่ตีหารถเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ท่านใดถูกใจรีบ ซี เอฟ เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่กันต่อฝั่ง ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนาะกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ ในส่วนของ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ค่ะ ตอนนี้มีแน่นร้านเลยนะคะ ประมาณ แปด คันได้ค่ะลูกค้านะคะ สีแดงคันแรก เลขไมล์ค่ะ วิ่งมาอยู่ที่ สามพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย นะคะ อย่างตัวสีน้ำเงินราคาก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อาร์ สาม มีหนึ่งคันนะคะ เลขไมล์ สี่พัน กิโล ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ ไปกันต่อค่ะ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบหก สีใจ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า หรือจะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบสี่ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ที่สำคัญนะคะ เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า หรือจะเป็นสีไตรอีกหนึ่งคัน ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อืม ค่ะ ขอแวะเติมน้ำนิดนึงนะคะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ เสียงมาแล้วนะคะ สำหรับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าตอนนี้หมดเลย เดี๋ยวยังไงรอติดตามรถเข้าใหม่นะคะ ดูค่ะตีเดี๋ยวรบกวนแอดไลน์เบอร์ที่ร้านเข้ามานิดนึง เดี๋ยวมาส่อง ไอ ดี ให้นะคะ ถูกใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้า แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นี้นะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าหรือท่านใดที่สแกนไม่ได้นะคะ ทัก inbox เพจเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อนะคะสำหรับรีเบลกันบ้างเนาะ ทรงสปอร์ตอย่าง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ราคาสตาร์ทเบาๆค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็มีนะคะ หรือจะเป็นรีเบลค่ะลูกค้าตอนนี้มีตัวทั้งสามร้อยและห้าร้อยนะคะสามร้อยเหลือสองคันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ อ่า หรือว่าปีสิบเจ็ดราคาก็เปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่าอย่างรีเบลห้าร้อยราคาแบบ soft ๆนะคะคันนี้เปิดอยู่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ อาร์ สิบห้า เราก็มีนะคะเป็นน้องเล็กสุดของที่ร้านเราเลยนะคะราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแอบราคาแบบไม่แพงก็มีนะลูกค้านะคะที่ร้านเราเนี่ยลดราคาจับต้องได้หมดนะคะลูกค้าทักเข้ามาปรึกษารายละเอียดได้เลย นะคะสำหรับรีเบลห้าร้อยเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตอัปเดตคร่าวๆนะคะอย่างสีเทามีสีดำค่ะนะคะสีแดงนะคะสีดำนะคะ แบบแฮนด์สูงก็มีราคาสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านใดที่ถูกใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถ capture หน้าจอนี้เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวฟ้าขอไปจบคลิปอยู่ที่เจ้าสาย touring กันนะคะเมื่อกี้มีคนถามหาเนาะตอนนี้ touring มีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น เอ่อ จี เอส นะตัว พันสองร้อย นะคะมีให้เลือกถึงสองคันเลย อ่ะเดี๋ยวไล่เลยนะคะ จี เอส ตอนนี้นะคะมีสีขาวคันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่ง อา ห้าแสนหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะขออภัยนะคะ นี่เลยหรือจะเป็นแอฟริกานะคะลูกค้า ซี อาร์ เอฟ พันเนาะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็จะมีตั้งแต่ Versys ค่ะลูกค้านะคะ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง เนาะ อ่า เอ็น ซี เจ็ดร้อย นะคะ อ่า เอฟ แปดร้อย ก็มีนะคะ แต่ละคันเนี่ยมาหล่อๆทุกคันค่ะลูกค้าท่านใดที่ถูกใจคันไหนเป็นพิเศษนะ add ไลน์เบอร์ติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือท่านใดที่หาไม่เจอค่ะพิมพ์ แอท Thunderbike หรือสแกน คิว อาร์ Code เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ฟ้าอาจจะพามาอัปเดตแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะลูกค้าในไลฟ์สดหน้านะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ